ดวงคนเกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหามาดูกันค่ะ อ้าว คนวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ทำบุญให้กับดวงวิญญาณ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะคะ ดวงถึงจะเปิดดีนะคะ ไม่ติดขัด อืม เพราะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ ในสัปดาห์นี้ แล้วก็คนวันเสาร์มีโอกาสเดินทางนะคะ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูไปขอพรไปขอโชค กับ เอ่อ สาย นาคราช นะคะ มีโอกาสเดินทาง เดินทางแบบปุบปับ หรือเดินทางแล้วจะเจอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะคะ อ่า ในนี้ ไม่รู้ว่าทำไมสำหรับคนวันเสาร์ขึ้นมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในต้นไม้หรืออะไรเงี้ยจะดลใจให้ ให้เห็นให้ ให้โชคอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่ของพระแม่กาลีจะเหนื่อยหน่ายกับคนนะ อุปสรรคเยอะมากเลย พอขึ้นมาใบแรกก็ขึ้นมาว่าอุปสรรคเยอะเกี่ยวกับผู้คน เอ่อ คนรอบข้างไม่ได้ดังใจ อืม มีคนขัดแข้งขัดขาตลอด อะไรที่ไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องขึ้นมานะคะ ในสัปดาห์นี้ สุขภาพนะคะ ขึ้นมาว่าการเจ็บป่วยไม่สบายก็ไม่ได้เป็นหนักอะไรเนาะ แล้วก็อยากให้ เอ่อดูแลในเรื่องของการปรับลมหายใจหรือการสวดมนต์การปฏิบัติเพิ่มเติมนะคะ ไม่รู้ว่าคนวันเสาร์เนี่ยขึ้นมาอาจจะมีบางคนเนาะที่เคยแท้งไปแล้วแล้วดวงวิญญาณเด็กเขารอบุญนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบอยากมาเกาะเราอยู่แบบนี้เนาะ เขาก็อยากได้บุญ เขาก็อยากได้ไปภพภูมิที่ดี สุขภาพนะต้องระวังในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของท้องเสียอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในช่วงนี้คนวันเสาร์มีคนจับตาจับผิดเราค่อนข้างเยอะแบบจ้องจับผิดเราหาเรื่องเราอ่ะ คือคน เอ่อ คนวันเสาร์สัปดาห์นี้ค่อนข้างจะเหนื่อยกับผู้คนกับการถูกจับผิดจับตามองนะคะ บวกกับสุขภาพเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะอืม แล้วก็อยากให้ทำบุญด้วยเนาะในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนโชคลาภและการเงิน อ่า การเงินนะคะ ขึ้นมาว่าการเงินน่ะ ได้มาทางละนิดทางละหน่อยเหนื่อยกับการต้อง มีค่าใช้จ่ายออกค่อนข้างเยอะนะคะ โชคลาภ โชคลาภได้จาก บุพการี ได้จาก เซนส์ ได้จากฝัน ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ใน ในใจหรือให้เฉพาะตัวเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะมีการดลจิตดลใจให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือได้จากบุพการีตัวเราเองค่ะ